อ่ะ
ค่ะพร้อมค่ะ
พี่โอ๊ตพี่ป๊อปถามถึงโปรเจกต์นี้เลยครับ
แคมปิ้งกันนอกสถานที่เลย
ค่ะก็ ข้างหน้าติดค่ะนะคะได้ยังคะ
ข้างหน้าติดพี่ขาเอาแป๊บเดียว
ได้นะคุณพี่ได้นะ
โอเคไปพี่โอ๊ต
เออ
ได้ค่ะ
ไป
จ้า
ก็แคมเปญนี้นะครับกับช้าง Cold Brew Cool Club ก็ยินดีมากที่ นึกถึงรายการแคมปิ้งของเราสองคนครับซึ่งจริงรายการแคมปิ้งของเราสองคนเนี่ยมันก็เป็นรายการที่ ทำให้เห็นมิตรภาพแล้วก็เป็นรายการที่ชิล ออกไปนั่งชิลกันตามสถานที่แคมป์ต่างๆอยู่แล้วแล้วก็ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้ครับ
อืม ครับผม
พี่ป๊อปเชียร์ไหมครับ
โอ้ชิลมาก แล้วก็ครั้งนี้ผมว่าเป็นครั้งสำคัญที่เหมือน production ของโคตรคูลนี่เขาก็ยกระดับให้กับโอ้ของ
ใช่
EP พิเศษ3ตอน
อ่าฮะ
ครับ
ของที่นี่เลยนะแล้วซัดเต็มที่เลยแล้วก็โอ้สวยงามมากอย่างแบบอย่าง
ครับเต็มข้อ
EP แรกนี่คือมี parody
ใช่
โฆษณาไปด้วย
เราถ่ายซีนแยกไปเลยอะไรเงี้ยครับ
สวยมากอยากให้ไปดู
EP แรกเราจะเห็นอะไรกันบ้างพี่โอ๊ต
โอ้ EP แรกสนุกแน่นอนเพราะว่าเราเปิดหัวด้วย2พรีเซนเตอร์เลย
ครับผม
ก็คือน้องเฟยกับน้องไบร์ท
อ่าฮะ
ครับ
โอ้โหก็จริงๆแล้วด้วยน้องสองคนน่ารักกับเราอยู่แล้วแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วมันก็เลยมีเรื่องให้คุยเยอะ
อ่า
มีเรื่องให้เผากันเยอะแล้วก็บรรยากาศด้วยบรรยากาศแคมป์เนี่ยมันพาเราไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือแคมปิ้งที่เหมาะกับช้าง
อืม
Cold Brew
น่า
สุดๆครับ
เอาหมอบรรยากาศการถ่ายทำเนี่ยครับเป็นไงฮะได้น้องสองคนมาด้วยกัน
โอ้โหคือจริงๆแล้ววันนั้นเราถ่ายกันมันก็บ่ายๆเนาะมันก็ไม่อาจจะไม่ได้เย็นมันอาจจะไม่ได้เย็นมากแต่ว่าด้วยบรรยากาศของความเป็นเพื่อนด้วยบรรยากาศ
ร้อนๆเลยแหละ
ของช้าง Cold Brew เองเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอิ่มเอมแล้วก็สนุกแล้วก็โอ้โหเรื่องที่มันเมาส์กันแต่ละเรื่องมันเป็นเรื่อง
โหดมาก
มันโหดมันค่อนข้างจะเป็น เรื่องที่แบบคนอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้ว เฟยกับไบร์ทก็มีอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ
ตัดออกอากาศได้ไหมฮะ
ตัดออกได้ฮะตัดออกไปก็เยอะ
มีแก้วพิเศษด้วยสำหรับ
นั่นแน่
มีแก้วพิเศษเอาโหนี่ เพื่อนผมก็ท่องมาทั้งวันเอ้ยแก้วมันชื่ออะไรนะป๊อปปองกูล
เอ๊ะช้างโกบูคูกับเอ็กซ์แทงลี่ไง โรจำได้
ดูไม่ค่อยมั่นใจเวลาพูดลูกค้าดูไม่ค่อยมั่นใจ
มีเหลือบนิด
แก้วนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้ยังไงฮะต้อง
เข้าไปเลยที่เพจเลย
ไปติดตามรายการแคมปิ้งครับทั้งหมดบอกกติกาในนั้นอยู่แล้วไปร่วมกิจกรรมกันได้แล้วก็ มีเพจต่างๆของทางช้างก็สามารถไปกดไลค์แล้วก็ดูกติกากันได้ครับ
ได้เลย
งั้นฝากงานนี้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะครับกับช้าง Cold Brew Cool Club นะครับ X กับแคมปลิ้นครับ
ครับผม เนี่ย
รับรองสนุกแน่นอนให้รอติดตาม Special EP 3 EP ที่เราจัดมาให้แฟนๆรายการแคมปิ้งแล้วก็แฟนๆของแขกรับเชิญทุกคนได้ดูกันครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
เรื่องราวสนุกแน่นอน
งั้นเข้าประเด็นนิดนึงเนาะ
มาเลยฮะมาเลยมาเลยเอาเรื่องงานจบแล้วโอเค
เอาแล้วไปแล้ว วางไมค์แล้วไปได้เลยไหม
ไอ้รอก่อนที่
อ๋อเหรอ
ด้วยกันเนี่ย
คุยกันก่อน
อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนอ่ะพี่โอ๊ตความสัมพันธ์กับพี่ซันนี่ยังไงคะ
ทำไมฮะขาดสะบั้นเหรอยังไง
ตอนนี้มาสะบั้นอีกรอบหนึ่งแล้ว
มันไปด่าผมเหรอมันไปด่าผมในรายการ
ไม่เขาแบบคบหากัน
ผมกับนี้เหรอ
เออ
ใคร
กูคิดไว้แล้วนะในใจเนี่ยคิดไว้แล้ว
ใช่ไหม
อย่าบอกนะว่าของจริงอ่ะ
ใครลือ
มึงกับซานิแน่นอนเลย
มีลือมาว่าแบบ
ผีมันจะผลักไปกว่านี้หรือเปล่าคะ
ผีเคยผลักแล้ว แต่ผลักออกจากกัน คือผีบ้านผีเรือนเขาก็ยังบอกเลยว่า อย่าให้มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่ปัญหาของผมสองคน แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันคือปัญหาของสังคม คือเข้าใจไหมมันจะต้องส่งทีม adventure มาปราบ สองคนนี้นะอย่าให้มันเกิดขึ้นจริงๆผมเป็นเพื่อนที่รักกันมาก แล้วก็ จะให้พัฒนาไปเป็นแบบนั้นนะมันคงอาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ว่าเป็นเพื่อนที่รักกันแล้วก็จริงๆผมสนิทกันเป็น 10 ปีแล้ว มันก็เลยเล่นถึงเนื้อถึงตัวเล่นกันแบบสนุกโดยที่ไม่ต้องเกรงใจกันเต็มที่อะไรเงี้ยจริงๆเป็นเพื่อนที่รักกันมาก
ไม่มีฝืนผีมั้งเหรอครับพี่
โหมัน โอ้ย มันโอ้ย มันน่ากลัวผีนะ
ผีผลักมาเราผลักกลับอย่างเงี้ย
คือถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอะพี่บอกเลยบรรลัย นะเราอย่าให้มันเกิดขึ้นเลยเอาเป็นเพื่อนแบบนี้ดีแล้ว
คือนี่โอกาสมันคือศูนย์มัน
ศูนย์ หรือว่าเราพูดไปในรายการไว้ใช่ไหมว่าแบบว่าถ้าอายุ 38 แล้วยังไม่มีผัวไม่มีเมียกันก็จะแบบมาจุ่มกัน ขอขยับสัก40 ได้ไหม ขออีกสักหน่อยนึงอีกสักหน่อยนึงแต่ว่าจริง ๆ แล้ว เราอยากจะคีปความสัมพันธ์แบบนี้ไว้มากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าถ้าวันหนึ่ง มันจะพลัดจับผลูอะไรไปเนี่ยแล้วมันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันลำบากเพราะว่าเราเป็นเพื่อนที่รักกันมาก ๆด้วยอะไรเงี้ย
ซันนี่เสียใจไหมเนี่ยพี่ตอบขนาดนี้
ซันนี่เสียใจไหมหรอ
มึงปฏิเสธเขาแบบนี้
ไปถามมันนะเผลอๆมันตอบแรงกว่านี้อีก
ซันนี่บอกว่าอยากเห็นนรกเหรอ
ใช่ไปถามมันนะเผลอๆมันตอบแรงกว่านี้อีกอันนี้จริงๆมันเป็นคนน่ารัก แล้วก็จริง ๆ เราชอบนี้ตรงที่นี้มันเป็นคนขยันทำงานมาก แล้วก็วันที่เราเลือกนี้มาเป็นพิธีกรคู่กันเนี่ย วันนั้นน่ะ นี้เองก็ตบปากรับคำแบบไม่ถามเลยว่าให้ทำอะไรแบบ say yes มาเลย แล้วก็เนี่ยพอจนถึงวันนี้ก็ยังกลับมานั่งคุยกันว่าเออแบบขอบคุณเนอะที่วันนั้นแบบตอบตกลงมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป๊อปมีลุ้นไหมฮะ
ความคิดเห็นพี่ป๊อปหน่อยครับคู่นี้ยังไง
เอาจริงๆแล้วผมว่ามีโอกาสแหละเพราะเมื่อกี้เขาหลุดปากมาแล้วว่าเขาชอบซานิ ที่ทำงานเก่ง
อ้าว ถ้ามึงตอบขนาดนี้ก็นักข่าวก็ไม่ต้องถามกูก็ได้ ก็ถามมึงไปเลย
กูหางานให้
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่ป๊อปไม่ชอบอย่างอื่นไหมคะ
อะไรนะ
มีชอบอย่างอื่นในตัวซันนี่ไหมนอกจากทำงานเก่ง
ผมหรือมัน
พี่โอ๊ต
โอ้ชอบอย่างอื่นอะไร
อ๋อ ไม่ได้ชอบอย่างอื่น ไม่ได้ชอบอย่างอื่น แต่ว่านี่เป็นคนน่ารักนี่เป็นคนน่ารัก
แต่พี่ป๊อปอยู่ใกล้พี่ป๊อปรู้สึกว่าเขาพอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
ผมขอให้เรื่องนี้ผมเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
โอ้ตอบแบบดารา Y2K
เดี๋ยวตอบไปเลย
โอ้90ที่สุด
อ่ะแสดงว่าประเด็นนี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้บ่ได้บ่ได้จริงๆปล่อยมันไปเถอะ
แล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงคะ
หัวใจโอเคครับ ยอดเยี่ยมตอนนี้มีความสุข happy ดี ครับผม
มีคนดูแล
มีคนคุยแล้วก็ดูกันไปว่าแบบจะ work ไหมอะไรเงี้ยก็อยากให้มันโอเคทุกอย่างก่อนแล้วก็แต่จริงๆเราไม่ได้ปิดนะ ผมเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้ว ผมแบบ ก็ใช้ชีวิตปกติ ก็แบบไปกินข้าวไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ ไม่ได้เป็นคนห่วงเรื่องส่วนตัว แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบจะพูดเรื่องส่วนตัว กับคนอื่น เราจะพูดกับเพื่อนมากกว่า แล้วก็เพื่อนๆรอบๆตัวก็จะเห็นว่าโอเค ถ้าเรา happy มีความสุขเพื่อนๆก็ happy ไปด้วย
พี่โอ๊ตกำลังว่าพวกหนูอย่ายุ่ง
ไม่ถามได้ถามได้ถามได้ไม่เราถามได้เราก็จะตอบในแบบของเราตรงที่ว่าแบบเอ้ยเรารู้สึกว่าบางทีเราพอมันพูดไปใช่ไหมพอถึงเวลาเดี๋ยวพอมันเลิกมันก็ต้องมานั่งอันนี้อีกไงก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยอย่างเงี้ยมีความสุขดีกับที่เป็นอยู่ตอนนี้ แล้วก็ถ้ามันจะใช่มันก็จะใช่เองแต่ถ้ามันจะไม่ใช่จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบเดี๋ยวก็ต้องมานั่งอธิบายเลิกกันเพราะอะไรอ่ะเออเนี่ยมา อุ้ยต้องความรัก
แต่ว่าการสนิทกับพี่นี้มันไม่ได้มีผลใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยไม่อาจจะมีบางคนที่เราคุยเข้าใจผิด
ไม่เลยไอ้นี้เนี่ยช่วยดูด้วยซ้ำ ไอ้นี้เนี่ยเป็นคนช่วยดูเป็นคนสแกนเลย แล้วก็จะบอกว่าคนนี้ได้ คนนี้ไม่ได้ คนนี้ดีคนนี้ถ้าจะเริ่มเอ๊ะมันจะเริ่มมาทักแล้วว่า เฮ้ยมึงกูว่า แปลก
ยังไงนะ
แปลก
สแกนมากี่คนเลยเนี่ย
ถามเนอะสาวๆเขาไม่ถามเนอะแบบสนิทกับพี่นีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย เอางี้ผมว่าทุกคนอ่ะถ้าเห็นผมเจอกับนี้อ่ะที่ไม่ได้ทำงานอ่ะคนก็จะรู้เลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะมันสนิทกันมากมันเล่นหัวเล่นหางกันแล้วมันก็แบบ มันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องเคลือบแคลงเลย
กับคนที่คุยคนนี้พี่นีให้ผ่าน
นี่ให้ผ่านนี่บอกโอเคนี่บอกโอเคแต่มันก็คอยดูอยู่ห่างๆ
ประชดเปล่าโอเคแบบนั้นประชดเปล่า โอเค หางานให้
โอเค
ชีวิตก็รุ่งธุรกิจก็ดีแล้วมาแกมเมอร์ก็ได้ยังเกมเมอร์ได้ยังไง
เกมโอ้โหมันคือจริงๆตอนนี้ บริษัทก็เติบโตมากครับแล้วก็กำลังย้ายออฟฟิศใหม่ ออฟฟิศใหม่ก็เราก็จะเพิ่มสเกลเป็นประมาณสัก 50-60 คนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้กำลังจะเริ่มขยายมากขึ้น แล้วก็เริ่มบุกธุรกิจเกมมากขึ้นตอนนี้ จริงๆพูดได้แล้วว่าตอนนี้เริ่มทำบริษัทใหม่จัดตั้งขึ้นมาใหม่เป็นชื่อบริษัทว่า Bonfire เป็นบริษัทที่เราจะเริ่ม ผันตัวเป็นเกม Publisher คือเราจะซื้อเกมต่างประเทศมาเปิดเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวบริษัทแล้วก็เปิดตัวเกมแรกที่เราเอาเข้ามาเปิดด้วย
ก็คือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจคือนอกจากโคตรคูลที่แบบครบวงจรความบันเทิงเป็นหลัก
ใช่ครับก็เพิ่ม segment ของเกมเข้าไปด้วย
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ